ผู้สูงอายุกินมะนาวทุกวันได้ไหม กินอย่างไรให้สุขภาพดี รู้ไหมว่ามะนาวอุดมไปด้วยวิตามินซีช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และช่วยในการย่อยอาหาร นอกจากนี้มะนาวยังช่วยลดการอักเสบ และปรับสมดุลร่างกาย แต่อย่างไรก็ตามการกินมะนาวต้องมีความเหมาะสมโดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่อาจไวต่อกรด แน่นอนว่าผู้สูงอายุก็สามารถกินมะนาวได้แต่ควรพิจารณาถึงสภาวะสุขภาพเช่น คนที่มีปัญหากระเพาะอาหาร หรือกรดไหลย้อนควรระวังไม่กินมะนาว ในปริมาณที่มากเกินควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอหากมีข้อสงสัย แนะนำให้ผสมน้ำอุ่นกับน้ำมะนาวเล็กน้อยดื่มในตอนเช้าหลังตื่นนอน หรือเติมมะนาวในเมนูอาหารเช่นใส่ ในน้ำสลัด หรือน้ำดื่มระหว่างวันหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำมะนาวเปล่าเพื่อป้องกันผลกระทบต่อกระเพาะและฟัน อายุเพิ่มขึ้น ก็ไม่มีปัญหาหากเลือกทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ลองนำคำแนะนำนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างพร้อมกดติดตามเพื่อรับสาระสุขภาพดีๆทุกวัน